อาร์เซนอลครับจะบุกไปเยือนเซบีย่าในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับคลิปนี้อยากชวนคุณคุยก่อนเกมกันหน่อยครับมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับว่ามาลองทายผลกันซิอาร์เซนอลจะรอดตัวได้ไหมนะครับก็แชมเปี้ยนส์ลีกนี่เดินทางมาถึงแค่นัดที่สามเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าผมมีความพร้อมนะฮะทั้งฝั่งเซบีย่าฝั่งอาร์เซนอลแล้วก็มีสถิติมาฝากกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับเป็นคลิปคุยก่อนเกมครับชวนทุกคนมาเป็นเซียนกันหน่อยครับมาลองทายผลกันหน่อยว่าเซบีย่าอาร์เซนอลใครจะได้สามคะแนนในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในเกมนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะไปพูดคุยกันนะฮะฝากกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับคุยกันเนอร์นะจะได้พูดคุยกันแบบสบายๆแล้วถ้าติดตามแล้วคอมเมนต์หน่อยนะครับคิดว่าใครจะชนะบ้างนะครับอาร์เซนอลนี่ก็เรียกว่าในฤดูกาลนี้นะครับยังไม่พบกับความพ่ายแพ้ใน Premierleague นะครับแต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย แพ้กันเกมที่สองเลย ถ้าจำกันได้นะครับเจอลองเราก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งเกมเยือนด้วยเหมือนกันนะครับเกมนี้เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สามแล้วนะครับนะจะมีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวไปลุยพร้อมกันเลยนะครับก็ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับค่ำคืนนี้นะครับจะเล่นกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเรานะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง True เหมือนเดิมนะครับ True Premier Football สามนะครับสำหรับช่องนี้นะสำหรับคู่นี้นะนะครับแล้วก็ ความน่าสนใจของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่า เซบีย่าเนี่ยเขาเก่งบอลถ้วยโดยเฉพาะบอลยุโรปนะครับแต่ถ้วยที่เขาเก่งจริงเนี่ยจะเป็นยูโรปาลีกนะครับอาร์เซนอลรู้เป็นอย่างดีนะครับเคยเจอกันมาหลายคำรบนะครับโดยเฉพาะในยูโรปาลีกเนี่ยโอ้โหเซบีย่าแข็งโป๊กนะครับแต่นี่คือแชมเปี้ยนส์ลีกครับนะก็ว่ากันว่าในกลุ่มเนี้ยอาร์เซนอลกับเซบีย่าเนี่ยน่าจะเบียดกันเป็นที่หนึ่งหรือที่สองนะครับแต่ว่าไม่รู้ล่ะตอนนี้เจอกันก่อนนะครับใครใครชนะก่อนได้เปรียบนะครับหรือเกมนี้จริงๆอาร์เซนอลเสมอได้ก็ไม่แย่นะเพราะว่านี่คือการไปเยือนสเปนไปเยือนบ้านของเซบีย่านั่นเองนะครับไปดูความพร้อมของเจ้าบ้านก่อนก็แล้วกันนะครับจริงๆตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเรียกว่าขุมกำลังต่างๆนานาเนี่ยพร้อมสำหรับเกมนี้มากๆสำหรับเจ้าบ้านนั่นเองนะครับก็มีเพียงแค่มาเรโน ดีอาสคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่พร้อมลงสนามในเกมเกมนี้นะครับส่วนที่เหลือมากันครบครับหน้าตาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับของเซบีย่านะผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของ นีแลนนะครับยืนเป็นประตูนะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะกองหลังสี่คนเนี่ยเรียกว่าลายคลามเลยครับโดยเฉพาะ แบ็คขวากับเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับแบ็คขวาเป็นเคซุสนาบาสนะครับอันนี้สามสิบเจ็ดปีครับแบ็คซ้ายเป็นมาคอสอากุนยานะครับแบ็คซ้ายอาร์เจนตินานะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยเซคิโอรามอสนี่ก็สามสิบเจ็ดปีเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่คู่กับ รามอสเนี่ยจะเป็นทางด้านของกูเดลนะครับจะเป็นคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟที่เล่นคู่กันนะครับกองกลางสามคนครับนำทัพมาโดย บูบาการีซูมาเร่นะครับแล้วก็มี โจนะครับแล้วก็มีราคิติชนะครับอีวานราคิติชนี่ก็เป็นตัวเก่าอีกหนึ่งคนนะครับส่วนแนวรุกสามคนครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าน่าสนใจครับจี๊ดจ๊าดทั้งหมดเลยนะครับ มีทางด้านของ ลูโดดี้ ลูเกบากิโยนะครับแล้วก็มี ยูเซฟเอ็นเนซิลี่นะครับแล้วก็ลูคัสโอคัมปอสนะครับเป็นแนวรุกของเซบีย่าในค่ำคืนนี้นะครับจริงยังมีพวกอิลิตราเมร่าอะไรพวกเนี้ยยังมีพวกของซูโซ่อะไรเงี้ยนะครับมาเป็นตัวสอดแทรกได้นะครับใน การลงเล่นอาจจะเปลี่ยนเกมหรือจะ มาเป็นตัวจริงเลยก็เป็นไปได้นะครับส่วนอาร์เซนอลครับความพร้อมเนี่ยนะครับมีแค่จูเลียนทิมเบอร์คนเดียวครับที่บาดเจ็บยาวไปตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับที่เหลือพร้อมครับสำหรับเกมเกมนี้แต่จะฟิตหรือเปล่าอีกเรื่องนะครับเพราะอาร์เซนอลเนี่ยเพิ่งมีเกมสุดสัปดาห์กับเชลซีมาเองนะครับก็ทำให้หน้าตาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับหลายสำนักให้ดาบิดรายาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับผมเห็นต่างนิดนึง เห็นต่างนิดนึงว่าแรมสเดลอาจจะอาจจะพอเบียดได้นะครับแต่ว่าถ้าให้เรื่องจริงก็ยังเป็นดาบิดรายาอยู่แต่ว่าผมอาจจะแอบแอบหวังนิดนึงก็แล้วกันเพราะในเกมกับเชลซีเนี่ยรายาพลาดให้เห็นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะลูกยิงลูกที่สองของเชลซีนั่นเองนะครับกองหลังสี่คนครับน่าจะยังคงใช้ เบนจามินไว้ยืนขวาครับแต่ซ้ายน่าจะใช้ทางด้านของ โทมิยาสึมายืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยน่าสนใจครับว่าจะใช้ใครแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคู่เดิมก็คือวิลเลียมซาลิบ้าจับคู่กับเกรเบลบังกาเยสนั่นเองนะครับกองกลางผมเชื่อว่าจะใช้โทมัสปาเต้เป็นตัวจริงเกมนี้แล้วครับจับคู่กับดิคเคนไรส์นะครับแล้วก็มามีมาตินโอเดกาเป็น playmaker นะครับแต่ว่ายังมีพวกจอร์จินโญ่ฟาบิโอเวียร่าอะไรพวกนี้เป็นตัวสอดแทรกได้รวมไปถึงคายฮาวแว็กซ์ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนแนวรุกครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะปรับอะไรนะครับกาเบรียลเชซุสเป็นหน้าเป้าขวาบูโกโยซาก้าซ้ายกาเบรียลมาตินเนลลี่นั่นเองนะครับถ้าจะปรับจริงๆนะผมคิดว่าอาจจะเป็นในรายของมาตินเนลลี่นะเพราะว่าทอสซาเนี่ยทำผลงานได้ดีในในเกมล่าสุดนะครับอาจจะถูก สลับสับเปลี่ยนมาเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้ก็เป็นไปได้ครับสถิติของ ผลงานทั้งคู่กันหน่อยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนครับผลงานยังไม่ค่อยดีครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับเรียกว่าผลงานยังไม่ค่อยคงเส้นคงวานะลุ่มๆดอนๆหน่อยนะครับมีการปรับเปลี่ยนในทีมพอสมควรนะครับแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยจะได้ผลเลยหรือเปล่านะหรือจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาว่ากันส่วนอาร์เซนอลทีมเยือนครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็เพิ่งเสมอกับเชลซีในเกมฟุตบอล Premierleague สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสุดมันเลยนะสองประตูต่อสองกลายเป็นทีมแพ้ยากเลยสำหรับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นั่นเองนะครับก่อนจะไปดูความน่าจะเป็นของเอ่อการพบกันของทั้งคู่นะครับผมขออนุญาตแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนหน่อยแล้วกันนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับก็เป็นโรงภาพยนตร์ได้มาตรฐาน มากที่สุดในประเทศไทยเครือหนึ่งเลยนะครับมีโรงทั่วประเทศเลยนะครับจะเป็น stand alone ตั้งเดี่ยวๆขึ้นมาหรือว่าจะไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็สุดแท้แต่นะครับแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบโรงภาพยนตร์นะครับทั้งมีสามมิติสองมิติ IMAX นะครับ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับหรือว่าจะนอนดูหนังอะไรแบบเนี้ยก็มีหมดนะครับก็สะดวกก็ไปดูได้เลยเลือกได้เลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโหหนังไทยกำลังมาแรงครับสัปเหร่อโห จะได้ห้าร้อยล้านเอานะครับเยอะมากก็อยากจะไปดูสัปเหร่อก็แนะนำไปดูที่โรงในเครือภาพยนตร์ของเมเจอร์นะครับในเครือโรงภาพยนตร์ของเมเจอร์เขานะครับแล้วก็รวมไปถึงเดือนหน้า The Marvel ก็จะเข้าแล้วนะโอ้โหหาโรงภาพยนตร์ดีๆดูนะครับไปเช็ครอบเช็คโรงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Major Cineplex ได้นะครับหรือว่าไปที่เว็บไซต์เขาก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม นั่นเองครับคุณเมเจอร์ด้วยนะครับมาคาดการเกมกันหน่อยครับสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆครับเซบีย่าเจ้าบ้านก็จริงแต่ว่ากำลังระส่ำระสายเลยครับเรียกว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็พึ่งนักเตะอายุเยอะนะครับมากเกินไปนะผมใช้คำนี้เลยนะเซคิโอรามอสถึงแม้จะประสบความสำเร็จมากมายนะครับเล่นให้กับเรอัลมาดริดเนี่ยคว้าแชมป์เยอะแยะเลยนะครับรวมไปถึงไปเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสก็ก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่า กลับมาคำรบนี้เนี่ยนะครับปัญหาเยอะครับสำหรับรามอสนะ ทาง แฟนบอลเจ้าถิ่นเองแฟนบอลเซบีย่าเองเนี่ยก็มีบางส่วนไม่ได้ต้อนรับมากเท่าที่ควรนะครับแล้วก็รวมไปถึงพวกราคิติชนะครับรวมไปถึง เคซุสนาบาสอะไรพวกนี้ก็เป็นนักเตะอายุเยอะหมดเลยนะสามสิบ up หมดเลยคือที่ต้องใช้นักเตะอายุเยอะแบบนี้ผมคิดว่ามีอยู่แค่สองปัจจัยหนึ่งก็คือนักเตะรุ่นใหม่ๆมันดีได้ไม่เท่ารุ่นเก่าพวกนี้นะครับมัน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 ก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าที่จะเกิดการผลัดใบกับสองก็คือ ขนาดของทีมมันมีไม่ได้ใหญ่มากพอนั่นเองนะครับอาจจะเรื่องของการลงทุนต่างๆนานาด้วยนะครับนี่ก็เป็นปัจจัยที่ทีมแต่ละทีมต้องแก้ปัญหากันเอาเองทำให้ค่าอายุเฉลี่ยของทีม เซบีย่าเนี่ยเกือบสามสิบปีเลยนะครับยี่สิบปลายๆเลยนะครับขณะที่อาร์เซนอลยี่สิบต้นๆนะครับมันก็จะมีเรื่องของพลังหนุ่มพลัง ที่จะทำให้ขับเคลื่อนเกมไปได้อะไรแบบนี้นะครับแต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อก็แล้วกันผมเชื่อว่าพลังหนุ่มเนี่ยมีมีความเก๋า อาจจะไม่มากแต่ได้ความสดได้ความฟิตนะครับแล้วก็ได้เล่นตามเทคนิคที่โค้ชต้องการนะครับน่าจะทำให้เกมแข่งขันมันสนุกนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคาดการเกมนะครับถึงแม้ว่าเซบีย่าจะเป็นเจ้าบ้านครับแต่อาร์เซนอลน่าจะเป็นฝ่ายได้ครองบอลแล้วก็บุกเข้าใส่เซบีย่ามากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลไม่ประมาทเซบีย่าแน่นอนเพราะว่า เซบีย่าค่อนข้างเก่าในเวทียุโรปนะ ก็อย่างที่เห็นมีตัวเก่าเพียบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประมาทเซบีย่าผมบอกได้เลยว่าเละแน่นะครับแต่ว่าถ้าเล่นแบบรัดกุมเอาโทมัสปาเต้คู่เดแคนไรซ์ เล่นสองมิดฟิลด์ตัวรับอะไรแบบเนี้ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะ ได้ สาม คะแนนกลับมาไม่ยากนะครับแต่ว่าจะชนะไม่ขาดครับหนึ่งลูกนะ สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับผมภาวนาว่าสกอร์ควรจะเป็น หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เนี่ยยังไม่ได้ดีมากในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเล่นมา สอง เกมชนะนัดแพ้นัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่ สาม อยากได้ สาม คะแนนครับแล้วก็คิดว่าอาร์เซนอลน่าจะพอได้ สาม คะแนนจากประเทศสเปนครับคราวนี้ถึงตาคุณแล้วครับนะฮะลองมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยผมเอาข้อมูลมาให้เอาสถิติมาเล่าให้ฟังกันแล้วนะครับความพร้อมต่างๆนานานะครับผมฟันธงที่ หนึ่งศูนย์ ก็แล้วกันอาร์เซนอลทีมเยือนชนะนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรลองบอกสกอร์กันหน่อยซิหรือว่ามีประเด็นไหนที่ผมตกหล่นไปก็ลองพิมพ์พูดคุยกันหน่อยเซบีย่าในสายตาคุณสู้อาร์เซนอลได้ไหมหรือว่าอาร์เซนอลเนี่ยสู้เซบีย่าได้หรือเปล่านะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันหน่อยกันละกันนะครับและอย่าลืมติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ